ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากนายกเศรษฐาได้ประกาศว่ารัฐบาลเนี่ยมีแผนที่จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็จะเริ่มใช้ภายในต้นปีหน้า ซึ่งเมื่อมีการประกาศออกมานะคะ บางคนก็เห็นด้วยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำได้แล้ว เพราะว่าค่าครองชีพเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะคิดว่าจะทำให้ต้นทุนในการทำธุรกิจสูงขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้แรงงานไทยเสียโอกาสในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ แต่ถึงแม้ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ จะเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดี แล้วก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนทำงานอย่างเรามากๆ หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าค่าแรงขั้นต่ำของทั่วโลกรวมไปถึงของไทยเนี่ยคิดยังไง แล้วก็ใครเป็นคนกำหนด ในวันนี้ The Briefer ชวนมาหาคำตอบกัน แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีม Spotlight ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำของไทยเนี่ย เราอยากพาย้อนกลับไปดูก่อนนะคะว่า คอนเซปต์ของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยคืออะไร แล้วก็จัดทำมาด้วยวิธีไหนได้บ้าง ระบบกำหนดค่าแรงขั้นต่ำในสมัยปัจจุบัน มีจุดกำเนิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เพราะว่าในสมัยนั้น รัฐบาลเริ่มยอมรับสถานะของสหภาพแรงงานที่มีอำนาจมากขึ้น จนเจรจากำหนดค่าแรงขั้นต่ำของตัวเองกับนายจ้างได้ โดยหลังจากนิวซีแลนด์เริ่มทำแล้ว ประเทศใกล้เคียงอย่างออสเตรเลียก็เริ่มทำบ้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ก่อนการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำจะกระจายไปทั่วโลก จนในปัจจุบันเนี่ยเกือบทุกประเทศก็มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำสำหรับแรงงานในประเทศด้วยกันทั้งหมด โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แนวคิดพื้นฐานสำหรับการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้นายจ้างเอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง และคุ้มค่าแรงให้แรงงานทุกคนในประเทศพ้นความยากจน และเอาชีวิตรอดได้ในสังคม ทำให้การกำหนดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยถือเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนของแรงงานทางหนึ่ง และในตอนนี้นะคะ กลไกที่หลายประเทศทั่วโลกใช้ในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสี่วิธีใหญ่ๆด้วยกันก็คือ หนึ่ง การตกลงค่าจ้างกันเองระหว่างสหภาพแรงงานและนายจ้าง ซึ่งพบในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย เช่นฟินแลนด์ เดนมาร์ก และสวีเดน ทำให้แรงงานในประเทศเหล่านี้ได้รับค่าจ้างค่อนข้างสูง และมีอำนาจสูงมากในการต่อรองกับนายจ้าง สอง การคิดค่าแรงขั้นต่ำตามสูตร เช่นฝรั่งเศสและลักเซมเบิร์ก ที่มีสูตรคิดค่าจ้างตามอัตราเงินเฟ้อ และมีการปรับทุกปีโดยอัตโนมัติ สาม การให้รัฐบาลเป็นผู้กำหนดค่าแรง เช่นในสหรัฐที่รัฐบาลกลางกำหนดค่าแรงขั้นต่ำสำหรับทั้งประเทศไว้ แต่ในแต่ละรัฐเนี่ยก็อาจจะมีการปรับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ เพื่อดึงดูดแรงงานหรือว่าการลงทุนที่ต้องการ และ สี่ การตั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุด และก็เป็นวิธีที่รัฐบาลไทยใช้ในการคิดค่าแรงขั้นต่ำในปัจจุบันด้วย โดยในปัจจุบันนะคะ กลุ่มคนที่มีอำนาจสูงสุดในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือคณะกรรมการค่าแรง ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก สิบหก คนด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ประธานกรรมการ ซึ่งดำรงตำแหน่งโดยปลัดกระทรวงแรงงาน สอง กรรมการ สิบสี่ คน ซึ่งแบ่งเป็นผู้แทนฝ่ายรัฐบาล สี่ คน ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างฝ่ายละ ห้า คน ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกเลือกมาจากการเลือกตั้ง จากทั้งฝั่งสมาคมนายจ้างและสหภาพแรงงาน ซึ่งเมื่อได้รายชื่อมาแล้วก็จะถูกส่งไปให้คณะรัฐมนตรีเพื่อแต่งตั้งอีกที และ สาม เลขานุการหนึ่งคน ซึ่งจะเลือกมาจากหนึ่งในข้าราชการกระทรวงแรงงาน โดยคณะกรรมการนี้นะคะ หลังจากเลือกตั้งมาแล้วจะดำรงตำแหน่งได้ครั้งละ สอง ปี และมีหน้าที่ศึกษาและพิจารณาการกำหนดอัตราค่าจ้าง โดยจะคิดจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างๆ เช่น ดัชนีค่าครองชีพ อัตราเงินเฟ้อ มาตรฐานการครองชีพ ต้นทุนการผลิต ราคาของสินค้าและบริการ ความสามารถของธุรกิจ ผลิตภาพแรงงานผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ และสภาพเศรษฐกิจและสังคมในขณะนั้น และเมื่อได้ผลการศึกษาและข้อตกลงในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่มาแล้ว คณะกรรมการค่าแรงก็จะนำส่งรายงานและก็ข้อมูลทั้งหมดให้กับคณะรัฐมนตรี เพื่อที่จะนำไปบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป โดยในขณะที่ทำคลิปนี้นะคะ คณะกรรมการค่าจ้างชุดปัจจุบันที่ทำงานอยู่ เป็นคณะกรรมการชุดที่ ยี่สิบสอง และก็เพิ่งถูกแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้จะมีกลไกการตั้งคณะกรรมการค่าจ้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ปรึกษาให้กับรัฐบาล สิ่งที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือกระบวนการจัดตั้งคณะกรรมการและอนุกรรมการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำกันเองภายในสมาคมนายจ้างและลูกจ้าง และเป็นการเลือกตั้งปิดที่ประชาชนทั่วไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำให้อำนาจในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำของคนทั้งประเทศเนี่ยอยู่ในกำมือของคนไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งนี่แตกต่างอย่างมากจากคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระและคัดเลือกจากประชาชนที่ส่งใบสมัครและประวัติการทำงานเข้าไปเหมือนการสมัครงานปกติ ซึ่งเปิดให้ประชาชนทุกคนที่มีสิทธิ์ทำงานในสหราชอาณาจักรเข้าสมัคร ไม่ใช่แค่คนในสมาคมนายจ้างหรือสหภาพแรงงานเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการใส่ประวัติของผู้ดำรงตำแหน่งให้ประชาชนตรวจสอบในเว็บไซต์ และมีการเปิดเผยข้อเสนอแนะที่คณะกรรมการส่งให้แก่รัฐบาลพิจารณา ทำให้ประชาชนเห็นการทำงานว่าคณะกรรมการชุดนี้คิดอัตราค่าแรงมาอย่างไรและรัฐบาลได้ทำตามข้อแนะนำของคณะกรรมการหรือไม่ ซึ่งนี่นะคะแตกต่างอย่างมากจากสถานการณ์ในประเทศไทย เพราะว่าถ้าเกิดประชาชนอยากรู้ประวัติ หรือว่าประสบการณ์การทำงานของคณะกรรมการค่าจ้างแล้ว ประชาชนก็ต้องไปสืบค้นเอาเองในโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็ทำได้อย่างยากลำบากมาก นอกจากนี้ยังไม่มีการเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการนี้อย่างแพร่หลาย ทำให้ประชาชนส่วนมากไม่รู้ว่าคณะกรรมการนี้ได้ทำอะไร หรือว่าได้ให้คำแนะนำอะไรแก่รัฐบาลไปแล้วบ้าง ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็น่ากลับมาคิดนะคะว่ากระบวนการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำของไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือว่ามีความโปร่งใสมากพอไหม เพราะถ้ามองจากขอบเขตอำนาจที่มีแล้วเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ถือว่ามีอำนาจมากในการกำหนดระดับคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศ และถ้าหากประชาชนที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการตัดสินใจเหล่านี้ ไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการนี้ได้ การกำหนดอัตราค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละรอบ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง และเพื่อนๆคิดยังไงกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาท เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย สามารถคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ